หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยม บ้านท่าบ่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ เด้อ โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อค่ะถ่ายรูปจะลงมาสาคัก ขออนุญาตถ่ายภาพด้วยเด้อ สาธุ นะครับญาติโยมบ้านท่าบ่อนะครับอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับด้วยดีตลอดมานะครับช่วงนี้เป็นงานปฏิบัติธรรมนะครับ ปฏิบัติธรรมประจำปี นะครับวัด ศรีสงครามบ้านท่าบ่อนี่นะครับเป็นถิ่นฐานที่พระเดชพระคุณหลวงตา พระครูภาวนาจิตจาธรนะครับออกกรรมฐาน ครั้งแรกนะครับ เด้อ วันที่พระเดชพระคุณหลวงตาเดินทางมานะครับคงจะมีโอกาส นะครับได้ทบทวนนะครับเรื่องอดีตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพไปฝากญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อเด้อ สุขภาพแข็งแรงเด้อ สาธุสาธุ นะครับต้นสายอยู่นู่นไกลๆนู่นนะครับ กับผมอาตมาภาพวันนี้มาปลายสายนะครับ อยากให้เห็นภาพโดยรวมนะครับก็เลย นะครับนำเอาโทรศัพท์นะครับแต่ว่าลืม ไม้กันสั่นนะครับไว้ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ใช้นะครับ พอมาถึงที่นี่แล้วนะครับก็เลย อดใจไม่ได้นะครับเห็นญาติโยมเขาอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับทำบุญใส่บาตรอย่างดีนะครับก็เลย นะครับหยิบโทรศัพท์มาเก็บภาพไว้นะครับ คงจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับเห็นภาพแบบนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับในช่วง ก่อนที่โควิด สิบเก้า จะระบาดนะครับ พระอาจารย์พระครู สิริปัญญาวิชัยนะครับเจ้าคณะอำเภอศรีสงครามนะครับนำพาคณะสงฆ์ออกรับบิณฑบาตแบบนี้นะครับ มาปีนี้ก็มีโอกาสอีกนะครับนี่ บางคนนะครับอายุก็มากนะครับก็เลย เหลือแต่ภาพไว้นะครับแต่ว่าคนไม่อยู่แล้วนะครับ เด้อ สุขภาพแข็งแรงนะโยมพ่อเด้อ สาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อหันหน้ามาดูกล้องให้หน่อยเด้อ ถ่ายภาพไปฝากญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อเผื่อจะได้เห็นภาพด้วย สาธุสาธุ นะครับมองเห็นประตูวัดแล้วนะครับ วันนี้ตัดวิดีโอออกเป็นสามตอนนะครับเพื่อเวลา ลงเฟซนะครับหรือว่าลง YouTube มันจะได้เสร็จเร็วนะครับ ไม่ให้ยาวมากเกินไปนะครับ
ส่วนที่ไม่ไพเราะสนอสุด
พระอาจารย์พระคร
ไม่เข้าหูคนใดก็ขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วย
สุพัฒน์นะครับ
ฉะนั้นสำหรับวันนี้
กำลังประชาสัมพันธ์นะครับบอกบุญบอกกุศลนะครับ
อาตมาภาพได้รับ สัญญานุมัติจากทาง อาจารย์เจ้าอาวาส
สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ท่านพระครูศรีปัญญาวิชัยท่านมอบหมายให้เป็นผู้ประกาศประชาสัมพันธ์ รายชื่อรายนามผู้ร่วมบริจาคแจ้งข่าวบุญข่าวกุศลให้กับญาติพี่น้องชาวบ้านท่าบ่อเรา
ภาพมันย้อนแสงนะครับ
ก็
สุขภาพแข็งแรงนะคุณยายเด้อ
สาธุ
นี่นะครับเหลือไม่กี่เมตรก็จะเข้าสู่วัดแล้วนะครับ มีญาติโยมมารอใส่บาตรอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนไม่ได้ออกบิณฑบาตนะครับจัดงานให้โยมไปทำบุญที่วัดนะครับ บรรยากาศไม่ค่อยจะคึกคื้นนะครับ ก็เลยใช้ระบบใหม่นะครับ เข้ามาให้ครูบาอาจารย์บิณฑบาตนะครับ โยมก็เลยตั้งอกตั้งใจนะครับรอใส่บาตร นะครับหมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านนะครับเศรษฐกิจนะครับ เกี่ยวกับปลาส้มนะครับมีชื่อเสียง ส้มปลาปลาส้มนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ สายยาวอยู่นะครับเนี่ย
มาออกมา
นานๆมีโอกาสได้เห็นครั้งก็เลยเฮานะครับ
ตาย ตายแล้วเกิดเป็นคนเด้อบวชเด้อ
ก็มีมาบริจาคเพิ่มเติมนะก็คุณแม่พิสมัยนะวงศรีชา นะปัจจัยสองร้อยบาทนะคุณพ่อศักดิ์ธนาคุณนะน้ำดื่มสองโล นะปัจจัยหนึ่งร้อยบาท นะคุณยายชิดนะโพสุนะน้ำดื่มนะหนึ่งโลนะก็ขอขอบคุณอนุโมทนาเด้อ นะกับกุศลและเจตนาของ
นี่นะครับญาติโยมมารอใส่บาตรนะครับ
ญาติโยมนะชาวบ้านท่าบ่อเรา นะอาตมาภาพในนามตัวแทนคณะสงฆ์นะก็ใช้เสียง
ขออนุญาตเก็บภาพนะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ
นะพอสมควรเสียเวลา นะเพราะว่าหมดเจตนาบริจาคทานแล้ว
ส่วนหนึ่งเข้าไปในวัดแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งยังอยู่ตรงนี้นะครับ
ก็ขอยุติใช้เสียงเพียงเท่านี้นะก็ขออารังเอาคุณพระศรีรัตนตรัย นะคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ นะบุญญาบารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่บุญมีคันติปิโยของพวกเราขอสิ่ง
อืม สาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงเด้อ
อ่า
ศักดิ์สิทธิ์ที่ในอาวาสแห่งนี้
อืมสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
นะจงมารอกันเป็นตบะเดชะพระปัจจัย
อ้าวฝากไปให้เจ้ากรรมนายเวรนำเด้อ
เออสาธุสาธุ
ทุกความรวยใจให้ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์พระธาตุ
สาธุสาธุ
ก็คือพี่น้องชาวบ้านตะบอทั้งสองหมู่เป็นหลักนะญาติโยมบ้านใกล้เรือนเคียงพร้อมทั้งผู้ประพฤติปฏิบัติ
ญาติโยมกลุ่มสุดท้ายนะครับนี่ สาธุสาธุ อ้าวยังมีในวัดอยู่นะครับ
นะพ่อขาวแม่ชีนะพระสงฆ์องค์องค์องค์พระสามเณรนะก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะทุกครัวเรือนนะจงมีแต่ความสุขความเจริญ
โอ้สาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงเด้อ
เจริญด้วยอายุนะวันนะสุขภาพละ ธนสารสมบัติปฏิภาณธนสารสมบัติ
นะครับด้านหน้าเป็นคณะของแม่ขาวแม่ชีนะครับที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ
ธรรมสารสมบัติที่มีทุกความปรารถนาสิ่งใด สมใจด้วยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สิ่งนั้นปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จนะกับญาติโยม
รอใส่บาตรอยู่ตรงในวัดนี้นะครับนี่ สาธุสาธุ
นะจงทุกท่านทุกคนทุกครัวเรือนตลอดไป นะก็ขอให้ทุกท่านทุกคน
หันหน้ามาดูกล้องให้หน่อยเด้อ
นะได้ม
<laughs> สาธุสาธุ
ีโอกาสมาประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดออกจากทุกข์นะถึงสุขอันไพบูลย์นะเข้าสู่มรรคผลพระนิพพานนะจงทุกท่านทุกคนเท
หันหน้ามาดูกล้องให้หน่อยเด้อนี่เด้อ สาธุสาธุ สาธุ สาธุ
ิ ญ
สาธุนิพพานะปัจจโยโหต
สาธุ
ุ
สาธุ
สาธ
เก้าสิบพุอใดเดี๋ยวนี้เก้าสิบหกบ่
เก้าสิบห้าห้า
เก้าสิบห้าห้าโอ้ สาธุ สาธุ เด้อเข้าสู่วัดแล้วนะครับนี่ มีญาติโยมนะครับ มาเตรียมภัตตาหารไว้นะครับ ถวาย ภัตตาหารเช้าๆนะครับ เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ